แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง อืมไข่มดแดงแน่นๆ ผักหวานหวานๆมาพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อจ้า
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินคร
สัวัสดีจ้าพี่น้อง
บ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามแลง
มาพี่น้องกินข้าวยามแลงกับแกง ไข่มดแดงใส่ผักหวาน แล้วก็มีทอด ทอดหมูซื้อในตลาด
ทอด
หอยแครงเมี่ยงหอยแครงซื้อในตลาดนี่เด้อช้อนเด้อ แล้วก็ผัก
บรรยากาศยามแลงแดดอ่อนๆลมแรงขนาด
แต่ลมแห้งๆจ้ะเข้า เข้ากล้องเฮาบ่บุถ้าเข้าก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแบบที่ขึ้นเตียงบ่ได้เด้อ
ธรรมชาติ
มันสิฮัก
เตียงนี่ <laughs> ย่านมันหัก
โอ้ตั้งนานแล้วจึง
ตั้งแต่บอกเคนเอสตั้งแต่อยู่บ้านในพุ่นเนาะอุ้ยลมขนาดเลย
อ๋อ
สู้กันขนาด
หยอกกัน
อือหือ
แซ่บมากเลย
อืม หวาน
คน
มันซักกะหวานแล้ว
ถ้านั่งบ่สุภาพขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่กล้าขึ้นสองเบิดโตนไหม เอาไว้ขานึง
มันโจะ
แล้วโจะ
ถ้ามันอ้าลงแล้วก็มันได้ลูกกอดหมู่
ใช่
หวาน
กระปุ้นกระปั้น
แมวก็ห้ามแหน่
เต็มกระบ่วงคุณอะบ่เห็นว่ามันไกลอืม
หยอกกันแบบมื้อกลางค่ำกลางคืนที่นอนกันแบบนี้
อืม
กิน
ไข่มดแดงขาวๆเลยนี่อืม
แป้ง
ด้วย
ว้าวแซ่บขนาด
หามาอีกเดี๋ยวพ่อตีเอ็ดไข่เจียวฮะไข่เจียวที่ใส่ไข่มดแดง
ครึ่งเดียวเองไม่ได้แกงเบิดมือใหม่จะเฮ็ดไข่เจียวค่ะ อืม
มื้ออื่นเลย
ไข่เจียวจะไข่มดแดงมือจะเฮ็ดอืมพอแกงแก้ให้จังหน่อยหน่อยแก้หอยแน่ๆแก้หอยแน่
อือฮึ
เก่งๆ
มันเปลือกเลยปะ
ๆ โยกุ้งหาน้องกันดาแกะไห่หอยไห่บอกเคน
เออแกะ
กรอบดีนะ
น้ำจิ้ม
ว้ายพี่เล็กเลย
พี่เล็กเห็นแมวมานั่งน้ำเฮาด้วยค่ะ
อืมมีสามแนว
อืม
อืม
อืมแซ่บไหมอืมพี่น้อง
เพราะลมแหงเย็นดีขนาดนี้
เบิ่งก้นถ้วยค่ะ
มีไข่มดแดงข้างล่าง
โอ้
มันใสเนาะมันแนมเห็น
ไข่มดแดงไปกองอยู่ข้างล่างเบิด
พี่เล็ก เดี๋ยวค่อยกินแม่กินก่อน
เป็นเห็นแมว
นึกหมูแมว
แมว
แซ่บเลย
แมวนั่งเฉยๆแมวไม่ได้กินอย่างไง
แซ่บเลยเมนูนี่
อืมมัดเมืองเหรอผักหวานไข่มดแดง
ผักหว ผักหวานซื้อเอาจากมดนี่ยี่สิบบาทกับมักใหญ่ของเบาเคนรออีกสักสองปีเบาเคนวะ
อีกสองปี
แบบปลูกเม็ด
ใช้เวลา
ต่อสู้กับหาง
อืมการออกกำลังกาย
อือหืออืมเอ้าวุ่นวายน่ะ
แมวก็เบิ่งเขาแมวเอ้า
แมวสองตัวตัวหนึ่งอยู่อ๋อ
โอ้
โอ้ตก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 
อ๋ออ๋อ
เดินเนี่ยเด็ก
เห็นแต่หู จะเข้ากล้องนะฮะอ้างแต่หู
นั่งโต้ลม
อุ้ยคำนี้มีแต่ไข่ขาวจั๊วะเต็มบ่วง ไม่อย่างพี่เล็กหืมพี่เล็กก็อยากมาสิ พอแล้ววุ่นวายพอแล้ว
เตียงที่ฮักที่เล็กมาขึ้นปีนขึ้นเตียงหมดเลยอ๋อแล้วก็
วุ่นวายขนาดเลย
อันดาเป็นกรรมการดู
ได้ได้กันเถอะโยกกัน
เล่นลุกไปลุกมา
หยอกกัน เอ้า
แมวมือจักกระจายเลย
แมวสองตัวนั่งเบิ่ง
แมวกับบ่ห่ามเลยนะลงไปหามไปแมว
รัวเลยแหละแมวลงไปห้าม
ตุ๊ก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 
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บพอแล้วเนี่ยเสียงกัน
พอละพอลึกมันลง
อ๋อ
เดี๋ยว
ขอบคุณขอบปัน
มันเดี๋ยวเงียบแล้วไหม
แถวเมื่อยแม่เขาหยอกกันนิก
อืมนั่นมันหนาวแล้ว
โอ้ย
กินแล้วคนน้ำต้นไม้
ลมแบบนี้
แห้งดีนะ
แห้งดีเนี่ย
ตอนแรงค่ะลมเย็นจ้ะแต่ตอนเที่ยงๆโอ้ยร้อนเนี่ยไข่มดแดงกลับมาอาบน้ำโอ้ยแสบเบิดโคมาหาหน้านี่
อืม
แบบ
ไม่ได้เงียบใส่
มันแดงเงี้ยวใส่กัด
ถ้ามันกัดถ้ามันเหนียว หลายขนาดเต็มตลาดนึง
อืมไม่เขาจะไปซื้อผักหวานเต็มตลาดเลยไข่มดแดง
พร้อมกันเลยเนาะ
เฉลี่ยแล้วประมาณ ทัพพีนึงค่ะ ทัพพีน้อยๆค่ะยี่สิบบาท
อืม
ไปเอ็ดใบตองไว้อย่างแผ่วงกลมน้อยๆนี่
เบนๆเลยเนาะ
อืม แต่ก็เข้าใจ
มันเอาเนี้ย
ซื้อเพิ่นกินให้ดีที่สุด
มันแซ่บเลย
เจ็บ
เว้ยแสบเบิดอาบน้ำนะบ่เคนเนาะนี่หลังมือเอ้ยกกคอเอ้ยกับบริเวณหน้าสติ๊กใส่ผ้าโพกหัวแล้วโผล่แต่หน้ากัดแต่คุมนี่หางคิ้วนี่กัดแต่บริเวณหน้า
แซ่บเลย เออปลา
กกคอแบบสั่นเลย
อืมยังจะตา
อืมเยื่อสุขุมตา
เสียบ
เวลานั่นกันนี่ยังแดงอยู่เลย
เอาเหรอ
โอ้ยตัวนึง เวลาเขาเอามือกำแม่มันออกจากจากพระธาตุค่ะ มันก็หยุมมือจนแดง ใส่เยอะๆน้ำจิ้มแซ่บมัน อันนี้เมี่ยงหอยแครงคำตาสวด
ไงครับปุ้นอะไรจ้ะเธอ
อือหือ อืม
เพื่อนเราเล่นกันละสิ
เหมือนนั่งกินในสวนสัตว์เลยเนาะ
บรรยากาศอ้อมข้างอ้อมแอวสัตว์เลี้ยง
อือฮึ
สวนสัตว์แหละ
เบอร์ขนาดเลย
อะไรบ่อยๆก็ได้ส่วนน้อยแค่
โลละร้อยแปดสิบพุ่นลวกให้บอก ไม่สุกมาก เอาจนว่า แบบว่าสะกิดปุ๊บฝารุดกระจาย สุกจนบ่รู้ว่าสิสุกแนวใด
เหลือน้อยเดียวนึงดูดิ
เหนื่อยสาน้อยแล้ว
มันกินมาได้มีแต่เปลือกหอยนี่นะ
พ่อค้าในตลาดเพิ่นขายพร้อมลวกให้หรือเราสิมาลวกเองก็ได้เขาติ๊กว่ามื้อนี้อื้อให้เพิ่นลวกให้ก่อน แต่ก็บอกเพิ่นว่าเอาสุกมากสุกน้อยนะพี่น้อง เอาแบบสุกน้อยๆบอกเพิ่นน่ะ เพิ่นเอาจนสุกจนว่า บ้านเราน่ะสิรู้เนาะว่าเออแบบว่าคนขายหอยน่ะจะรู้ว่าลวกประมาณใดเขาสั่ง
เดี๋ยว
สุกมากสุกน้อย
ถ้าสุกมากมาที่บ้านเลย
หอยบ่ยังเลย
อืม
หดจนว่า
กรอบเลยแหละเปลือก
กินทัดเปลือกได้ไปแล้วเนาะ
อืม บอกเอาสุกน้อยๆริมเลือด
มันไฟเป็นแหงไง
ผลที่ได้ออกมา อืม
ไหนพี่เดี๋ยวก่อน
ให้นาเอา ลูกไปเปิดให้เราเบิร์นะเอาแบบนี้ค่ะเล็บลิ้น เอาเล็บไปให้ดูด้วย
อืมมีแต่แซ่บๆอืมโอเคแซ่บอะ
อืม ครับ
ลาพี่น้องก่อนสติ๊กสิเปลี่ยนที่นั่งไปเอาเก้าอี้มานั่งก่อน
นี่เตรียมความ
เมื่อยแหละ
เอาครับคลิปนี้ฝากไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเด็ดด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
พี่เล็ก สวัสดีจ้า